พอๆกัน
วิ่งวิ่งวิ่ง ไปแล้วครับ เสียงหวานเจี๊ยบโอ้ยต้องปล่อย safe
โอ้โห
มาอีกหนึ่งแล้วครับโอ้ยน้ำเดือดน้ำเดือด น้ำเดือด สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกปลาพยัคฆ์บุรพานะครับ จะมาหลิวเป็นบ่อเก็บตกของทางพยัคฆ์บุรพานะครับ นี่ก็มากับโกอาร์ตแล้วก็น้องตีนะ3 คน แต่ครั้นี้มาเจอเจ้าของบ่อนะครับ รู้จักกันบอกว่าเดี๋ยวลองไป test สระลูกนั้นนะครับเจ้าของบ่อบอกเดี๋ยวไปเปิดซิงบ่อลูกนั้นนะแต่ผมยังขอลองเก็บตกตรงสระตรงนี้ก่อน สักแป๊บ เราจะผ่านมือนักตกปลามาหลายคนละ ก็น่าจะเขี่ยวพอสมควรเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหมนะ นี่เป็นครั้งแรกของเราใช่ไหมโกอาร์ตที่มาบ่อแบบบ่อตกปลาแบบ บ่อ fishing นะ ส่วนมากเราจะเป็นสายธรรมชาตินะครับ วันนี้ขอมาลองหน่อยว่าจะตึงมือหรือเปล่านะ ก็หน่อย
มาแล้วครับ ฮึบเฮ
โอ้ย้
ย
หนักหนักหนักตัวนี้หนัก
โอ้โห
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาเยอะครับ
ตัวนี้เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย มาแล้ว
โอ้ไม่หน่อยหรอก
หน่อยนะ
เฮ้ยเหี้ย
ใจเย็นใจเย็นระวังเก่า
มันยังไม่จอบเลย โดนสองคืบแล้ว
หักแล้วเนาะระวัง
ดูคันเลย <laughs> คันโคตรอ่อนละ
ระวังระวัง ยกแขนดิยกแขนขึ้นด้วย ปล่อยปลายหน่อยปลายมัน เสียบอยู่ เห็นปะ
ปล่อยมันเหนื่อยกันวะ มันยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ยตัวเนี้ย สวิงสั้นไปนิดนึง
โอ้ยยิ่งสั่นเนี่ย
สวิงสั้นวะ
ระวังปลายหางปลายปลาย ยกแขนด้วยสิจะไปหนีบไว้ทำไมแขนน่ะ
แขนยืดแขนยืด
แขนยืดดิ
ยืดมาข้างหลังอ่ะ อีฮักเนี่ย
โอ้โห
ไม่หนีบแขนอยู่นู่นดิ
มาอีกแล้วจ้า
ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
เฮ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้
ก็บอกใหญ่กว่าเมื่อกี้
ถ้ามันหดมันสั่นมันหักเนี่ย
เออ
พอกัน
ตัวนั้นเงา
สวยสวย
พอกัน
ฮ่าฮ่า
คุณอ่ะ
โดนอีกตัวนึงแล้วครับ
อีกตัวก่อนจะย้ายไปสระเดือดนะอย่าเอาขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่สระเดือดสักชั่วโมง เพราะเมื่อกี้เร่งไปหน่อยหลุดไปตัวเสียดายครับอันนี้ต้องปล่อยสักหน่อยกันเพราะว่าเบ็ดเราตัวเล็ก ไม่ใช่แล้วเนี่ยเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย
อ่า กดอย่างเดียว
เพื่อนนะเพื่อนนะ
กดอย่างเดียว
อุ้ยมีไซส์อัด อย่าขาดนะจ๊ะ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าทุกตัวเลย
สวยสวยสวย
<laughs>
ไม้ตาย
สวยงามครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าปิดจ็อบ ก็เดี๋ยวย้ายไปบ่อที่จะเปิดซิงนะครับ จะไปขอเทสดูก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดซิง บรรยากาศดีครับ ดูคลื่นของน้ำนะ นี่ยังไม่ได้เปิดซิงนะครับ ปลาวิ่งเป็นทางเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะ บรรยากาศโดยรอบ เหมาะแก่การพักผ่อน หย่อนใจแล้วก็ตกปลานะครับ เทสบ่อก่อนเปิดซิงนะครับบ่อพยัคฆ์บุรพา ที่จังหวัดสระแก้วนะ จับ GPS มาได้ครับ พร้อมครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำเดือดไหม คืน มาแล้วครับหนึ่งแต้มแรกของโกอาร์ต ไป เนี่ยตกใกล้ๆปลาที่แบบ ไปแล้วผมไปแล้ว ขาด <laughs> โอ้ยไม่อยู่ หย่อนลงสับเลยครับหย่อนลงสับเลยเดือดจริง โอ้เจ้าของง้าง
โอ้
เจ้าของง้างเลยครับเมื่อกี้ สายเนี่ยดู ว้าว สุดยอด
นี่นะครับ
รับประกัน ถ้าไม่เดือดถ้าไม่ได้ตัวนี่เอาไฟมาเผาบ่อได้เลยนะครับ โอ้ทุนยังไม่ตั้งเลยครับไปละ ไปละไปละ โอ้โห มีโลกว่าครับตัวนี้ ผมต้องเปลี่ยนตะขอแล้วตะขอผมเล็กเกินนะครับ เมื่อกี้ก็ง้าง
แรงไหม
แรงแรงแรงได้ตึงมือครับตึงมือแน่นอน <laughs> แนะนำมาต้องคันเวทแข็งๆสายอย่างน้อยผมว่าต้องมี15 ปอนด์นะไปแล้ว พุ่งเลยครับ
ลบก่อนเดี๋ยวมัน โอ้โห
มาอีกหนึ่งครับโอ้ยน้ำเดือดน้ำเดือด น้ำเดือด มาแล้วมาแล้วยัง มาแล้ว น่า โอ้ ไซส์โลกว่าทั้งนั้นเลยครับ เดือดจริง
test
test บอกครับวันนี้ว่าเดือดจริงครับ
นี่ครับ สุดยอด
วิ่งวิ่งวิ่ง ไปแล้วครับ เสียงหวานเจี๊ยบโอ้ยต้องปล่อย safe ใหญ่ใหญ่ นับหนึ่งยังไม่ถึงห้าเลย สับเลย หย่อนเป็นกินหย่อนเป็นกินเลยนะครับ
ผมเอาอยู่ไม่ต้องปล่อย safe เลย
เหรอ ผมมันถ่างไอ้ง้างไงเบ็ดมันอ่อน หุ้ย
มา
งัดเลยเหรอโอ้ยระวังคันหัก
เออ ไม่มีหักเนี่ย
โอ้ยไหนดูหน่อยดูไซส์ดูไซส์ อู้ว้าว
ยอดนะ
เดือดจริง หมายหายแล้ว ต้องปล่อย safe ช่วยนะครับเนี่ยดูอาการน่าจะ มีไซส์โลขึ้น โอ้โหมันก็เดือดครับ น่าจะเอาขึ้นยากเดี๋ยวผม ปิดกล้องก่อนแล้วกัน ไปนู่นแล้ว ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยผม ไซโลขึ้นครับ น้อยๆมี 8-9 ขีด อ้าว มีแต่ไซส์ขนาดนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ น้ำเดือดจริง โอเค น่าจะรีวิว บ่อตกปลาของพยัคฆ์บุรพานะครับไว้เพียงเท่านี้เจ้าของบ่อใจดีครับเอาปลาไปเผาให้ด้วย มีอาหารเครื่องดื่มบริการ อ๋อนี่เจ้าของบ่อ เจ้าของบ่อเผาปลาให้ลูกค้านะครับได้โอ้โหดูไซส์ดิ
ชิมชิมชิม
รับประกันความเดือดครับผมได้ test กับเองกับมือนะไม่ต้องห่วงเลย ทุกคนก็คงได้เห็นในคลิปแล้วแหละ เดือดจริงเดี๋ยว วันเวลาเดี๋ยวแจ้งทาง Facebook อีกทีใช่ไหม
ครับครับถ้าเปิด
ก็ลองเข้าไปติดตามได้ที่เฟซชื่อพยัคฆ์บุรพานะครับบ่อตกปลาพยัคฆ์บุรพา
ถ้าได้เปิดอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไร
ก็นั่นแหละก็เอาชื่อเฟซไปแล้วก็เข้ามาติดตามได้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมกับโกอาร์ตนะครับที่ได้มาตกเพราะปกติเราจะไปตาม หมายธรรมชาติ วันนี้นึกอยากมาตึงมือดูนะโอ้โห ตึงจริงครับ <laughs> น้ำเดือดมาก เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อที่ยังเพิ่งเอาปลาลงใช่ไหม
ยังไม่เปิด
ยังไม่ได้เปิดซิงนะแต่ผมมา test ก่อน เดือดจัดๆทิ้งลงไป <laughs> ทุ่นยังไม่ตั้งเลยนะครับต้องปล่อย safe เพราะเบ็ดของพวกเราคือแบบตัวเล็ก เป็นแบบหลิวธรรมชาติพวกปลากระมงกระมังเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องมาเจอเนี่ยไซส์โลจัดๆทั้งนั้นเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ